รอบนี้เนี่ยจะเป็นแบบหมัดเปล่า เราจะฝึก
นะนะนะ
เราจะเอาคนที่แม่นที่สุด
นะนะนะ
มาตะวันมาแล้ว โอเค เดี๋ยวก่อนคลิปนี้พี่จะทำอีกคลิปนึง เพื่อที่แบบว่าเอาหมัดหมัดล้วนนะ
พร้อมพร้อม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อย มา
พี่แบ็ค
เออ
แบ่งพวกหรือลุม
ใจเย็นนะ
ไม่ลุมเลย เอาคนเดียว อยากต่อยใครก่อนก็ได้แต่ว่ามึงช่วยต่อยกูคนสุดท้าย
เอาแบบคนเดียวอ่ะ
<laughs> มึงช่วยลุมคนอื่นก่อนได้ไหม
นะก็ได้
โอ้โห
มันได้เหรอ
เฮีย ถ้างั้นกูยอมตายอยู่ตรงกลางนี่แหละ เพราะว่ากูจะได้เห็นคนทุกคนได้ ไม่งั้นเดี๋ยวกูมองไม่เห็นใคร กูไปตายแอบแอบเดี๋ยวกูก็มองเห็นใคร ห้ามตกนะ ใครตกถือว่าพ่ายแพ้ไปเลยนะ เออ ห้ามล่วงด้วย โอเคนะ มา ผมจะเอามือหนึ่งนักชกเหรียญทองคนเดียว ห้า สี่ เนี่ยมึงวนกูแล้วอ่ะ มึงวนกูแล้ว มึงจับคู่ดิ ตะวันตะวัน กูจะบอกให้ไอ้ ยู เอฟ โอ อ่ะ มันด่าพ่อมึงหลายครั้งแล้ว กูแค่ไม่พูดเฉยๆจริง กูแค่ไม่อยากพูดเฉยๆจริง บาซ่า บาซ่า มึงดู
อะไรเนี่ยเดี๋ยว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 
บาซ่า มึงจำได้ไหม บาซ่า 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 มึงจำได้ไหม ตอนที่เราเราจกปูนกันน่ะ ไอ้เหี้ยป๊อปเนี่ยจับเราไม่รู้กี่รอบอ่ะ
เดี๋ยวตะวัน นะ
ไอ้ป๊อปแม่งจับเราไม่รู้กี่รอบมึงเชื่อกูดิ
นะช่วยด้วย
ไอ้ป๊อปจับเราตลอด มึงจำความแค้นได้ไหม
นะ
มึงล้างแค้นซะวันนี้
นะนะช่วยด้วย
มึงล้างแค้นซะวันนี้ เออ
นะนะช่วยผมด้วยนะตะวันไล่
ไอพีไอพีไอพี กูแม่งไม่ค่อยชอบคนใส่แว่นเลยว่ะ มึงดูแม่งใส่แว่นมาแอคเว้ย แล้วแม่งดูมีลำโพงลำโพงอะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ยแม่งดูหน้าตาแม่งโคตรกวนส้นตีนอ่ะ
นะ ตะวันไล่ผม
แม่งเล่นแม่งเลย มาเริ่ม โอเค
นะตะวันไล่ผม
มึงเล็งกูอ่ะ หมัดเปล่านะหมัดเปล่า ไอ้ตะวันวิ่งหากูเลยอ่ะไอ้เวร ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอทีนึงขอทีนึงขอทีนึง ห้ามตกขอขอขอทีนึงขอทีนึง ขอขอขอทีนึงขอทีนึงไอสัตว์เอ้ยมึงโดนกูโดนหลายทีแล้วกูโดนหลายทีแล้วไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปไอ้ป๊อป เอ้ยตะวันเล็งกูตะวันเล็งกูบาซ่าตะวันเล็งกูบาซ่าตะวันเล็งกูตะวันเล็งกู โอ้ยตกไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยความเหี้ยมาเกิดเลยสัตว์เอ้ย โอ้ยโทษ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  เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมแพ้แล้ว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 ผมตกแล้ว เฮ้ยไม่ทันทำอะไรเลยกูสไลด์เลอะเทอะไปเรื่อยเลยกูดอนตายแล้วเอากูดอนตายแล้ว เหี้ย เหี้ยแม่งไปคนแรกเลยกู โอ้โห มึงต่อยกันแบบนี้แม่งไม่จบแน่เลยกูว่า ว่าน่ามีสามชั่วโมงอ่ะกูว่าเวทีมันกว้างไปว่ะจริงๆมันต้องเวทีต้องแคบกว่านี้มันจะได้หนีกันไม่ได้ไกลมาก เออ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 
คุณ เอ บีซี จีได้กดติดตาม
เออ เอาดิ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 เอ้ยเนี่ยคู่นี้มันต้องโดนน็อกสักคนนึงว่ะมาดิ มาดิ มาดิมาดิอะไร อะไรเอ้าผมไม่เกี่ยวผมนอนกับพื้นอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งว่ะไอพีพีเฮ้ยไอตะวันจะตายตะวันจะตายจริงๆมึงน่าจะเอามันก่อนมันได้ตายไปคนนึงก่อนจะได้เหลือคนน้อยๆไอตะวันจะตายตะวันจะตายรู้ไหมลุงตะวันก่อน <laughs> รู้ว่าเร็วๆเลือดมันเด้งแล้วโอ้โหเห็น ไหม
Who is up and
แม่งเอ้ยมันต้องมีมันต้องมีคนตายสักคนนึงก่อนดิวะโอ้แต่นี่เลือดเต็มกันทุกคนเลยไอ้เหี้ยต่อยกันสามชั่วโมงก็ไม่จบเฮ้ยบาซ่า
เฮ้ยอย่าอย่าลุมผมเลย
หมอรวยแน่
บาซ่า บาซ่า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 เฮ้ยหมอหมอไม่ได้ชุบเลยไอ้เหี้ยดูดิมันสไลด์ไปสไลด์มาเลือดมันก็เด้งแล้วอ่ะกูว่าต่อยอีกสามชั่วโมงก็ไม่ตายกันวะกูว่าเนี่ย
จะจบจะจบวันไหนวะเนี่ย
มันไกลว่ะเฮ้ยแล้วมัน
นะนะ
แล้วมันเอามากันทุกคนหรือเปล่าบางทีบางคนเพราะว่าตอนแรกพี่บอกให้เอามือเปล่าไงพี่กลัวว่าบางคนมันไม่มีดิมีกันทุกคนปะล่ะตะวันมีปะล่ะไอ้แล้วแล้วอ่ะลองลองเปิด พี วี พีฟ้าก่อนอ่ะลองเปิด
Wall walk down to the jungle in the will is the
พี วี พีฟ้าก่อนนะ ไหนลองเปิด พี วี พี ฟ้าก่อนเดี๋ยวลองดูดิอ่ะมีมีทุกคนไหมล่ะไหนลองยื่นมาดิอ่ะใครใครไม่มีผมจะได้รู้ใครมีอะไรบ้างมีไหมอ่ะอ๋อมีขวานมีไม้เบสบอลมีขวานมีไม้เบสบอลไอพีมีอะไรพีไม่มีไหนไหมพีไม่มีไอพีไม่ได้เอามาไหนไหมก็มือเปล่าโอ้เหี้ยขวานทุกคนเลยวะแล้วป๊อปมีขวานไหมป๊อปมีขวานไหมพี่ไอพีมีขวานไหม
มีมีไปดิไปดิ
เอางั้นไปเอาขวานมาไปเอาไปขวานมาไป
ความสัมพันธ์นะ
มึงวางแผนจะฆ่ากันเลยเหรอเหลือเหลือกี่คนน่ะ
ไหน
ไอพีรถพีรถ
ลุมน้าก่อนลุมน้า
เฮ้ยมึงมันลุมกูเลยเหรอมึงเอาเรื่องกูโอ้โหคลิปกูหมดตั้งแต่หัววันเลยสัตว์แม่งเฮียจริงๆก็มึงมาเหลือกี่เหลือกี่คนอันนี้สามสี่ห้าหกเฮ้ยขาดอีกคนนึงอ่ะขาดใครวะเฮ้ยเจ็ดแล้วนี่หว่าอ่าเจ็ดคนถูกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าเจ็ดคนโอเคมาขวานใช่ไหมขวานทุกคนนะเท่าเทียมกันทำไมมันเหมือนมึงมุ่งมุ่งกันจังวะไอ้สัส
อยากมาโฮปาร์ตี้กับไม้เบลบอล
ฮะ มึงมุ่งมุ่งจังวะเอ้ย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 มาพร้อมยังไอพีมันเอ้ยโอ้ยไอพีอ่อนหลังผู้หญิงว่าซัดแม่งเลยเอายางเอายางเอายางไอ้เหี้ยทำไมไอ้สองคนนี้แม่งซุบซิบกันจังวะ
อยากให้ปาร์ตี้กับไม้เบลบอล
ฮะไอ้พวกนี้แม่งซุบซิบกันนะไอ้สัตว์มึงดูดิลุมน้าอ่อนเลยอะกูเห็นทุกคนพิมพ์แบบนี้ทุกคนเลยมา
เขาเขาจะได้หนึ่งนะจะหนึ่งนะ
ห้า สี่สามสองหนึ่งมาเริ่มนั่นไงนั่นไงทุกที่ถาโถมไอ้สัตว์ดีนะกูยังไม่เปิด <laughs> เดี๋ยวตะวันลูก
ไปหนึ่งไป
โอ้ยโอ้ยโหโหโหโอ้โหมาดิมาดิเลือดยุบนะเลือดยุบนะเลือดยุบนะเลือดยุบเข้ามาเหรอมึงเข้ามาเหรอมึงเข้าเหรอโอ้ยเลือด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 กูจะหมดแล้วเลือดกูเลือดกูจะหมดแล้วเลือดกูจะหมดแล้วโอ้ยไอเวนเลือดกูจะหมดแล้วไอ้ตะวัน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะวันตะวันดีนะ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 โอ้ยไอสัตว์สับไม่โดนไอสัตว์เอ้ยเฮ้ยทำไมทำไมไอ้ป๊อปเลือดมันเหลือเยอะจังวะเอาแล้วเหลือสามคนเหลือสามคนเรียบร้อย ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปเฮ้ย ไอ้ป๊อป เอ้ยศพกูหรือเปล่าที่มึงซ้ำๆกันอยู่เนี่ยมึงฟันเนี่ยศพกูแล้วเนี่ยอ้าว ไอ้ป๊อปครับผม ไอ้ป๊อปอันดับหนึ่งครับผม
โดนศพ
ใช่ใช่เมื่อกี้มันฟันโดนศพไง กูว่ามันฟันกันจังแช่งแช่งแช่งกูคิดว่ามันโดนโดนศพเนี่ยแหละ เหี้ยโดนแต่หัววันเลยใช่ไหม
เฮ้ยใครได้เอาขึ้นไปก่อน
เฮ้ยมันกดอุ้มได้ใครว่ากดอุ้มเออวะ
นาอยากเล่นด้วยอะ
อะไรนะ กูจะพี่จะไปแล้วเนี่ยพี่จะไปแล้วจะไปเซิร์ฟปัจจุบันปกติแล้ว อ่า โอเค
หมอรวยแล้วครับ
เฮ้ยเหี้ยกูเจ็บไส้เลย เหนื่อยชิบหาย เอาเอาเอาเหมือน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 ไม่จบอะเหมือนไม่จบอะจบเหมือนไม่จบอะเอาดิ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  เอาดิ เอาดิเอาเลยเอาเลยเอาเลยบวกเลย เออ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 เอาเอา เอา อ่าอ่า อ่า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 เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ อ่า เออเออเอาดิเอาดิ มาสร้างมาทะเลอร์ทะล่าเขายิงกันอยู่แล้วเออเออ เฮ้ย เฮ้ยเยเดอร์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีกระทืบด้วยมีกระทืบด้วยเอาเอากูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยว หมอไม่ได้ชุบเลยไอ้พวกนี้กระทืบหมดแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย เอา เอากูแค้นมานานแล้ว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  เฮ้ย พวกมึงนี้กูชอบแก๊งนี้ตรงนี้แหละ ตีเขาไม่ค่อยได้หรอกแต่ตีกันเองอะขอให้บอก เฮ้ยเอ้ยนี่คันใครอะกูบอกนะคันกูก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะสาแก่ใจพวกมึงกันยัง พอยัง สาแก่ใจแล้วนะ